ลาจากประเทศไทยแหละครับ เพื่อจะชิงอันดับกัน มีคะแนนสะสมติดอยู่ในกลุ่ม top three เช่นเดียวกันครับ และในรุ่นหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้รู้จักจากนักกีฬากับประเทศอินโดนีเซียกันนะครับ
All right, halfway through, halfway through the runabout one thousand Superstock already. No lead changes. One through four are all still the same. Of course, number thirty-nine, Tira Cetra, holding on to his lead comfortably. And two one eight, Tirapong Kuncheng still in second. And number thirty, Abdullah Al Fadel from Kuwait, holding on dearly for third. And of course, the uh, Chinese rider in fourth, Paisan.
กลับมาดูที่ผู้นำขบวนนะครับ อันดับหนึ่งในการแข่งขันตอนนี้ครับ ก็คือหมายเลข สามสิบเก้า ครับธีระเศรษฐุระจากประเทศไทยครับกำลังจะน็อกรอบนะครับ นักกีฬาจากประเทศจีนครับสำหรับธีระเศรษฐุระนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นนักกีฬาตัวเต็งนะครับ แล้วเป็นแชมป์ในรุ่นนี้นะครับของประเทศไทยแล้วก็ปัจจุบันนี้สร้างผลงานเป็นแชมป์ในระดับโลกอยู่ด้วยนะครับสำหรับธีระเศรษฐุระถือว่าเขาถือความได้เปรียบในรุ่นนี้แหละโตดูเหมือนว่าเรือธีระจะมีปัญหาแล้วตอนนี้ธีระถูกแซงตกไปอยู่ที่สองแล้วครับ ลงมาที่สามแล้วด้วย
Oh Lord, here we go. In the runabout one thousand Superstock, look, number thirty-nine, Tira Cetra.
เอาละ
His craft just completely stalled out.
ขอดูชัดๆนะครับ ขอดูชัดๆว่าใช่ธีระจริงหรือเปล่า
Unofficially, but let me double check if it's uh, actually number thirty-nine. It could be him. The craft looks like him.
โอ้ ถ้าเป็นธีระที่เรือเสียอยู่ทางด้านขวางานเข้าล่ะครับ โอ้ เอาละครับ
Now, if Tira Cetra can't finish the race, the position is all gonna be changed.
ใช่ ใช่ ชัวร์เลย ธีระตะกรวดขึ้นแล้ว
And possibly number thirty-nine, Tira Setra, that is his craft that stalled out all the way to the right side of the course. Hopefully he can get back in the race, get it restarted. All right, he's trying his best. He's back in the race. I hope he's got enough time to catch up, but uh, right now he's back in the race into the right side. Heading into the backstretch of the course right now. Tira Setra, number thirty-nine from Thailand, back in the race, but he's lost a lot of time, lost a lot of ground. So let's see what's gonna happen as he approaches the left side sweeper section into the option.
โอ้งานเข้าเลยครับ เพราะว่าธีระเสธุระเองเนี่ยมีคะแนนสะสมอยู่ในเต็งสามนะครับ แล้วก็ใน moto สุดท้ายนี้ออกสตาร์ทและขึ้นนำอันดับหนึ่งได้ ซึ่งถ้าเขาจบเกมการแข่งขันแบบนี้เนี่ยเขามีโอกาสจะคว้ารองแชมป์ในรุ่นนี้นะครับ แต่ตอนนี้เรือเขาเสียครับ เขาตกลงไปตอนนี้ทำให้ถ้ารวมคะแนนอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยเขาจะหลุดจากคะแนนตำแหน่งรองแชมป์และอาจจะหลุดจาก top three ด้วยนะครับ โอ้ต้องดูแล้วว่าธีระนั้นจะนำเรือกลับเข้ามาในเกมการแข่งขันได้หรือไม่ครับ เพราะมีผลต่อคะแนนสะสมเลยทีเดียวครับ
Well, Tira Setra does not have a lot of time in his hands right now, because if he uh, does not better himself in position, he could lose the medal contention from uh, top three to nothing at all. So he better make up some ground. White flags up.
ต้องบอกว่าอะไรที่ดูเหมือนแน่นอนนะครับ ก็ไม่แน่นอนขึ้นมาได้ซะงั้น ตอนนี้ก็เลยส่งผลทำให้ธีรพงษ์คุณเจ๋งขึ้นนำเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ด้วยคะแนนสะสมแล้วก็ผลงานโดยถ้าไม่มีเรือเสียตกน้ำพลาดพลั้งแต่อย่างใดเนี่ยด้วยการรวมคะแนนอย่างไม่เป็นทางการของผมเนี่ยก็แชมป์ในรุ่นนี้น่าจะอยู่ในประเทศไทยนะครับ เป็นของธีรพงษ์คุณเจ๋งแล้วครับ
All right, the white flag is out.
แต่ต้องมาดู
That means it's final lap. Let's see what Tira Setra can do in the final lap.
ต้องมาดูรอบสุดท้ายแหละครับ อ้าวแล้วตอนนี้ธีระเสร็จธุระนำเรือกลับเข้ามาในเกมการแข่งขันได้แล้วครับ แล้วกำลังไล่กวดมาเป็นอันดับที่สามครับ
That's right. Moving up into third position is Tira Setra.
โอ้ตอนนี้
And he's moving closer into second right now on the right side.
ที่หนึ่งเนี่ยธีรพงษ์คุณเจ๋งปล่อยไปก่อนเลยนะครับหน้าคะแนนคะแนนน่าจะขาดและเพียงพอที่จะคว้าแชมป์แล้ว ตอนนี้น่าจะเป็นเกมการชิงรองแชมป์นะครับ อันดับอันดับหนึ่งก็คือที่สองนั่นเองระหว่างนะครับธีระเสร็จธุระนะครับกับอับดุลอับดุลลาอัลฟรนักกีฬาจากคูเวตนะครับมิสเตอร์อับดุลลาอัลฟรเยตครับ ธีระไล่กวดในเส้นทางตรงครับ
Right in the back stretch right there, Tira Setra, number thirty-nine. As you can see, creeping closer and closer to Abdullah, number thirty from Kuwait, as they hit inside the option.
ก่อนได้ที่สองเลย
Whoever gets into the checkered flag first between those two could be a silver medal
เอาแล้วครับ
owner.
ธีระงัดไม้ตายสุดท้ายฉีกเข้า option line ในตีคู่กันมาครับ ที่หนึ่งธีรพงษ์คุณเจ๋งเข้าก่อนครับ ที่สองเป็น เป็นนักกีฬาจากคูเวตครับผมมิสเตอร์อับดุลอัลฟาเยตครับ โอ้และที่สามเป็นธีระเศรษฐุระแหละครับ
All right. Big round of applause for Tirapong Kuncheng from Thailand, number two one eight for the runabout one thousand Superstock coming in first in motor number three, followed by number thirty, Abdullah Al-Fazil from Kuwait coming in second, barely coming in second,
โอ้ก็
and number thirty-nine, Tira Setara coming in on the third.
แสดงความยินดีนะครับให้กับประเทศไทยอีกหนึ่งรุ่นด้วยรวมคะแนนอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยนะครับน่าจะผู้ที่คว้าแชมป์ในรุ่นนี้น่าจะเป็นธีรพงษ์คุณเจ๋งแหละครับ
All right, over unofficially points right now, Tirapong Kuncheng is overall in the lead, followed by, uh, it could be a head-to-head between Abdullah and Tira, so we have to see what the standings will be soon. Stay tuned for the results. All right, folks. Next up is the heavy-duty category, the runabout stock. Let's get your crafts in the water.
โอกาสของสุภักดิ์เสร็จธุระ
Oh.
เข้าที่สองไม่ได้เพราะมันห่างหกแต้มต้องเข้าที่หนึ่งหรือตัวเองเข้าที่สองแต่แอโร่สุธานัสวาเข้าที่สี่คือต้องห่างสองอันดับหรือถ้าไม่ห่างสองอันดับตัวเองต้องเป็นคนขั้นน่ะแต่ถ้าไม่ได้อย่างนั้นเนี่ยมันติดกันตัวเองต้องเข้าที่หนึ่งมันไม่พอ
Mm.
เอาละครับมาถึงการแข่งขันในรุ่น Runabout Stock ครับกับเรือนั่งนะครับขนาดใหญ่ครับผม
All right, the runabout stock is up. Let's get your crafts in the water. We're gonna get started this final moto, moto number three, and also the final category of the day.
สำหรับในรุ่นนี้นี่เป็นศึกตัดสินนะครับในโมโต้สุดท้ายแล้วด้วยครับสำหรับการแข่งขันของรุ่นนี้ในการแข่งขัน Asian Beach Game นะครับในครั้งนี้ Runabout Stock ครับ
All right, as uh, right now, overall point standings, the top three that you need to have, keep an eye on right now is Errol Sultan Azwa from Indonesia, Azza Sultan Azwa also from Indonesia, and Supak Setra from Thailand.
ออกสตาร์ทครับท่านผู้ชม จับตาดูที่สามลำครับสองลำนั้นเป็นนักกีฬาเรียกว่าเป็นตระกูลแชมป์นะครับสองพี่น้องตระกูลแชมป์ตระกูลอัสวานั้นคืออักซาอัสวาอักซาสุธานอัสวานะครับและแอโรสุธานอัสวาจากอินโดนีเซียในเรือหมายเลขสิบเจ็ดและหมายเลขสิบเก้าครับอีกหนึ่งลำนะครับเป็นนักกีฬาจากประเทศไทยครับนั่นคือสุภักดิ์เศรษฐุระครับในเรือหมายเลขสิบห้าครับนี่คือ
One, two, three.
top three นะครับที่มีคะแนนสะสมสูงสุดอยู่ในรุ่นนี้ที่กำลังชิงชัยกันในโมโต้นี้ครับมีลมค่อยช่วยหน่อยโอ้โหตอนนี้พอมาถึงรุ่นเรือใหญ่ครับคลื่นเริ่มแรงขึ้นแล้วใน starting gate ก็มีหลายลำด้วยนะฮะออกสตาร์ทสนุกเลยครับเพราะว่า gate start นั้นออกสตาร์ทตั้งฉากกันแนวคลื่นเลยถ้าซัดกันแรงๆซึ่ง moto สามบิดหมดตั้งแต่ออกสตาร์ทแน่นอนฮะมันจะจำครับมันจะโดดเลย
All right, on this one, we're going eight crafts. We're gonna have eight on the starting gate.
สิบรอบสนามครับ
Ten laps, folks, ten laps.
For the final moto, moto number three, and the final category of the day, runabout stock.
กองเชียร์ชาวไทยครับ ลำที่สองนับจากซ้ายมือครับ หมวกกันน็อกสีส้มนั่นคือสุภักดิ์เสร็จธุระครับ นี่คือนักกีฬาที่กำลังเป็นตัวเต็งความหวังของเราที่จะมาลุ้นแชมป์ในรุ่นนี้ครับ
We are off for the gold right here. Asian Beach Games right here in Phuket. Runabout stock into the whole shot. Let's see how they come about. Is it clean or will we be called back? Let's see the race director. We see green. We see green.
นำมาอันดับหนึ่งเป็นเจตสกีลำสีแดงดำแหละครับ น่าจะเป็นตระกูลอาสวาแหละครับ แต่คนไหนครับ โอ้เกมพลิกครับ คนที่ขึ้นนำอันดับหนึ่งนะครับ เป็นหมายเลข สามสิบ ครับ อับดุลลาอัลฟรเยตจากคูเวตครับ โอ้ ในตารางคะแนนนั้นอับดุลนั้นเขามีคะแนนอยู่ค่อนข้างจะท้ายเลยทีเดียวครับ เนื่องจากว่าใน moto ที่สองเนี่ยเรือเขาเสียเข้าเส้นชัยแล้วมีคะแนนสะสมลังท้ายเลย แต่ตอนนี้ moto ที่สามครับ ประกาศสักดาว่าที่คะแนนน้อยเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เจ๋งฮะเรือมีปัญหาออกสตาร์ทขึ้นนำอันดับหนึ่งเลยครับ ซึ่งมันจะมีผลทำให้คนที่เขามีคะแนน top three เนี่ยเกมมันพลิกด้วยแหละครับ
All right, as they're finishing up the first lap in the runabout stock, out of nowhere is number thirty, Abdullah Al-Fazil from Kuwait, currently in the lead. But overall, he is the last position in points-wise. Now, in this situation, he can just mess up the whole entire grid <laughs> on who's uh, going to po um, going to podium today. So let's see what's gonna happen playing out. Number nineteen is in second is Errol Sultan Azwar, followed by six one eight Tanapan from Thailand. Number seventeen is in uh, fourth. That's uh, Azza Sultan Azwar. Number fifteen is Supak Setra from Thailand in fifth. Now, we do have some changes, so I uh, will let you know in just a few seconds.
โอ้น่าสนใจแหละครับ ตอนนี้เกมเนี่ยในเรื่องของการออกสตาร์ทก็มีการพลิกผันแล้วนะครับ และยังมีการเปลี่ยนตำแหน่งในทุกรอบเลยตอนนี้ หกหนึ่งแปด นะครับ ธนพันธ์พังจูนันท์จากประเทศไทยครับ จากตำแหน่งอันดับที่ สาม ในสนามการแข่งขันตอนนี้ถูกแซงนะครับ แล้วตกมาอยู่ในอันดับที่ ห้า แล้ว ซึ่งคนที่แซงขึ้นไปนั้นก็คือนะครับอักซาสุธานอัสวา ซึ่งมีคะแนนสะสมเป็นเต็งหนึ่งนะครับ และสุภักดิ์เสร็จธุระนะครับ ซึ่งมีคะแนนสะสมอยู่เป็นเต็งสองแหละครับ โอ้โห เอาล่ะ น่าสนใจเกมน่าจะต้องจับตาดูที่อักษาสุธานอาสวากับสุภักดิ์เสร็จธุระแหละครับ ซึ่งตอนนี้เขามาตกในตำแหน่งกดดันนะครับ อยู่ในอันดับที่ สาม และ สี่ ครับ ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงอันดับและแซงขึ้นไปได้ขนาดไหนครับ
All right, creeping up into third position is number seventeen. As I told you earlier, there's some changes here. Number seventeen, that's uh, Azaz uh, Sultan Azwar from Indonesia, creeped up into third position right now. And number fifteen is in fourth, is Supak Setra, and six one eight, Tanapan dropped into fifth position. And he's from Thailand. So right now, the uh, standings point-wise, it's all up for grabs for the top three.
สุภักดิ์แม่งเจ๋งว่ะสุภักดิ์ต้องเข้าที่สามเข้าที่สี่จะจะไม่ได้ไม่ได้รองแชมป์จะโดนแอโร่
It's still open. There were medal standings are still as open, so we have plenty of time. It's plenty of time for anybody to make a move.
ตอนนี้ผมรวมคะแนนนะครับคำนวณดูแล้วอย่างไม่เป็นทางการนะครับ อย่างไม่เป็นทางการสำหรับสุภักดิ์เศรษฐุระนะครับ ซึ่งเป็นเรียกได้ว่าเป็นนักกีฬาจากประเทศไทยนะครับ ที่ตอนนี้อยู่ในตำแหน่งอันดับที่สี่นะครับ และมีคะแนนสะสมอยู่ใน top three ด้วยนะครับ ถ้าสุภักดิ์เศรษฐุระนะครับ เข้าเส้นชัยในตำแหน่งอันดับที่สี่แบบนี้นะครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงจนจบเกมการแข่งขันเนี่ยเขาจะพลาดตำแหน่งรองแชมป์นะครับ เพราะตอนนี้คะแนนสะสมของเขาอยู่อันดับที่สอง สุภักดิ์ต้องการอีกหนึ่งอันดับครับ ถ้าสุภักดิ์แซงขึ้นได้อีกหนึ่งอันดับเนี่ยรวมคะแนนได้เป็นทางการเขาจะคว้ารองแชมป์นะครับในในรุ่นนี้นะครับ คะแนนนำอันดับหนึ่งนี่อักษาสุธานอัสวาคงจะทิ้งขาดไปแล้วครับ น่าจะตามไม่ทันจากตำแหน่งการแข่งขันในตอนนี้ครับมันตอนนี้เราต้องดูเกมที่สุภักดิ์เสร็จธุระแล้วครับ
All right, now the focus is right now is on Supak Setra from Thailand. He needs to at least come in third position to, po- you know, to put himself on the podium to at least become, you know, uh, the silver medal contender. But if he stays in fourth, I mean, he's might just lose being on the podium completely. So let's see how well he can finish motor number three.
The two brothers there, the, uh, Errol Sultan Azwar and Azhar Supan, Sultan Azwar from Indonesia. One and two overall right now in points.
มาดูที่ผู้นำด้วยครับสำหรับมิสเตอร์อับดุลลาอัลฟรเยตครับนักกีฬาจากคูเวตนะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นนักกีฬาที่มีฝีไม้ลายมือสูงเลยทีเดียวครับเพิ่งผ่านหน้า tower นะครับธง cross flag ขึ้นครับ การแข่งขันผ่านไปแล้ว ห้า รอบสนามเหลืออีก ห้า รอบสนามครับ
All right, we're heading on the final five laps. Halfway through, we got five more laps to go in the runabout stock.
อับดุลลาอัลฟรเยตเองนี่ก็ถือว่าเป็นนักกีฬาหัวแถวและเป็นแชมป์ของชาวคูเวตเหมือนกันนะครับ แต่เขาแข่งต่อเนื่อง สอง รุ่นครับพี่นิกครับ รุ่นเมื่อสักครู่นี้ก็ลงและรุ่นนี้ต่อเนื่องด้วยความล้าสะสมนะครับ
ครับ
ซึ่งในขณะที่คนที่ตามหลังกดดันของเขาคือ สองพี่น้องสกุลอาสวา รุ่นเมื่อสักครู่นี้เขาไม่ลง
ไม่ได้ลงพักพัก
พัก
พัก
และเป็นตัวเต็งหนึ่งในรุ่นนี้ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เกมเนี่ยอีกส่วนหนึ่งจะอยู่ที่ตัวอับดุลลาอัลฟาเยตด้วยว่าจะสามารถประคองแล้วก็รักษาตำแหน่งที่หนึ่งไว้จนจบเกมได้หรือไม่ เพราะมันมีผลต่อสามลำที่เหลือทางด้านหลังแหละครับ
ก็ถ้าหมายเลขสามสิบนี่อับดุลลาเข้ามาในตำแหน่งที่หนึ่งนี่ก็มันก็ดีสำหรับสำหรับคนไทยของเรานะฮะสุภักดิ์เซตุระไม่ดีเหรอครับ
เราอยากให้มันร่วงลงมา
อ้าวไม่ดีเหรอครับ
มันดันคะแนนเราลงไงพี่
มันเข้าอยู่แล้วล่ะ
มันเกมจึงต้องจับตาดูเป็นสองจุดแหละครับท่านผู้ชมแล้วก็พี่นิกครับ จุดแรกเนี่ยคือผู้นำครับสำหรับอับดุลลาอัลฟรเยตจากคูเวตนะครับจะสามารถต้านทานนะครับสองพี่น้องตระกูลอัสวา ซึ่งเขาเป็นเรียกว่าเป็นนักกีฬาตัวเต็งเลยทีเดียวนะครับจากอินโดนีเซีย ซึ่งอินโดนีเซียเองเป็นประเทศหมู่เกาะนะครับเรื่องของกีฬาเจ็ตสกีเขาก็มีความช่ำชอง แล้วก็โอ้โหเล่นกันมายาวนานเป็นสิบสิบปีเลยทีเดียวนะครับสองพี่น้องตระกูลอัสวานี้ขี่กันมาเอ่อเขาเริ่มขี่เจ็ตสกีตั้งแต่อายุสิบกว่า
ก็หลายปีทีเดียว
หลายปีครับมีความช่ำชองและเชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็พละกำลังนี่โอ้เรียกได้ว่าก็เป็นแชมป์ของอินโดนีเซียเขาแหละครับ อันนี้คือคู่แรก คู่ที่สองต้องจับตาดูก็คือสุภักดิ์เศรษฐุระนะครับ ที่กำลังไล่กวดนะครับอาซาอัสวา สุภักดิ์นั้นอยู่ที่ที่สี่ครับอาซาอัสวานั้นอยู่ที่ที่สามแหละครับ ต้องดูว่าสุภักดิ์เองจะไต่อันดับขึ้นมาได้หรือไม่ด้วยครับ
Just a couple of laps left in the runabout stock. The action right now is still looking at Supak Setra needs to come up just one more standing. He needs to catch up with uh, Azwar Sultan Azwar from Indonesia.
Points, I mean, the standing are still unchanged. Number thirty, Abdullah Al-Fazal from Kuwait, still in the lead, followed by number nineteen. That's Errol Sultan Azwar. And then number seventeen is Azza Sultan Azwar. And uh, Supak Setra from Thailand is in fourth.
สำหรับสุภักดิ์เศรษฐุระนะครับยังต้องการอันดับในการเข้าเส้นชัยเนี่ยขึ้นอีกหนึ่งอันดับครับต้องดูว่าเขาจะสามารถเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สามได้หรือไม่ครับผู้นำยังคงเป็นหมายเลขสามสิบครับอับดุลลาอัลฟรยจากคูเวตครับตามมาอันดับที่สองหมายเลขสิบเก้าครับแอโรสุชานอาสวาจากอินโดนีเซียครับและอันดับที่สามหมายเลขสิบเจ็ดครับอักซาสุชานอาสวาจากอินโดนีเซียครับและอันดับที่สี่คือสุภักดิ์เศรษฐุระนะครับในเรือหมายเลขสิบห้าจากประเทศไทยครับ
And don't forget tomorrow, we got two more categories tomorrow. There'll be the Super Stock category and the Runabout Open category. We're gonna start same time at nine thirty in the morning. So don't miss it. See you right here early in the morning for moto number one and two. And of course, we're gonna finish off moto number three uh, at about the same time around two o'clock for the championship moto, moto number three. And on Wednesday, the nineteenth, we have for the final categories, the endurance category. We're gonna go with moto number one and two for the championship, uh, moto number two after two o'clock. So don't, don't miss it. We'll see you here on Wednesday.
โอ้และธงขาวขึ้นแล้วครับตอนนี้รอบสุดท้ายของการแข่งขันครับ
Final lap, final lap of the runabout stock, final lap. No lead changes.
ตอนนี้ผู้นำยังเป็นหมายเลขสามสิบครับอับดุลลาอัลฟรเยตครับซึ่งตอนนี้อับดุลลาอัลฟรเยตนั้นดูเหมือนว่าจะกำลังไปติดเรือน็อกรอบนะครับทางด้านหน้าเป็นเรือสีดำนะครับ
All right, let's see if uh, Supak Setra will make a move to, uh, to in third. Let's see if he's gonna make a move or he's just gonna let it go.
โอ้แล้ว แล้วดูเหมือนว่าแอโรสุธานอัสวาจะเห็นแล้วครับว่าอับดุลลาอัลฟรเยตนั้นกำลังจะติดเรือน็อกรอบแล้วไล่ความเร็วขึ้นมาเร็วกว่าในทุกๆรอบเลยครับอับดุลลาอัลฟรเยตนั้นแซงที่ทางตรงครับฉีกลายนอกแซงทางตรงทะลุขึ้นมาได้ครับ
All right, as they head to the option. Arrows on the inside. Option. Who will take the checkered flag? Right there. Yeah, big round of applause, please.
ใช่
Number thirty. That's Abdullah Alvaza from Kuwait taking the checkered flag for motor number three. Followed by number nineteen, Errol Sultan Azwar from Indonesia. And number seventeen is Asa Sultan Azwar in third.
โอ้แล้วก็สำเร็จเรียบร้อยครับ เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับสำหรับมิสเตอร์อับดุลลาอัลฟริดจากคูเวตครับ ตามมาในตำแหน่งอันดับที่สองนะครับอาโรสุธานอาสวาหมายเลข สิบเก้า จากอินโดนีเซียครับ และอันดับที่สามนะครับอักซาอัสวานะครับจากอินโดนีเซียและอันดับที่สี่นะครับเป็นสุภักดิ์เศรษฐุระจากประเทศไทยครับ และสำหรับการแข่งขันเจตสกีนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ อีก สอง รุ่นแสนสำคัญแล้วครับ กับการแข่งขันในรุ่น Super Stock ครับ และการแข่งขันในรุ่น Sport จี พี เรือนั่งนะครับ ความเร็วสูงนะครับ ทั้ง สอง รุ่นเลย ติดตามกันได้ในวันพรุ่งนี้ครับ และนี่คือบรรยากาศของการแข่งขันเจ็ตสกีนะครับในวันแรกครับกับ Asian Beach Games สองพันสิบสี่ ครับที่ภูเก็ตณหาดป่าตองต้องขอบคุณนะครับ ธนาคารกรุงไทย การบินไทยรักคุณเท่าฟ้าครับ แคทเทเลคอมนะครับ ผลิตภัณฑ์กีฬาแกรนด์ Sport ครับ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ช้างครับสำหรับวันนี้ สาม รุ่นครับ ทราบผลกันไปนะครับ แล้วเรียบร้อยอย่างไม่เป็นทางการว่าใครที่คว้าแชมป์ในรุ่นนี้สำหรับผลคะแนนอย่างเป็นทางการครับ ออกตอน สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ หรือ สี่โมงครึ่งนั่นเองติดตามได้นะครับ วันพรุ่งนี้ครับ ติดตามกันต่อกับ Super Stock ครับ แล้วก็ Sport จี พี นะครับ อีก สอง รุ่นที่มีความเร็วสูงนะครับ ลองติดตามชมกันครับ เริ่มต้นที่เวลา เก้าโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ
All right, before I leave today, don't forget, tomorrow, more action for you right here, Super Stock category and the Runabout Open category. We'll have two more categories for you tomorrow, starting at nine thirty A M And before I leave, once again, I'd like to thank all of our sponsors here, uh, Krungthai Bank, Thai Airways, Cat Telecom, Grand Sport Toyota. Thank you. And we'll see you tomorrow for more action right here on the two thousand fourteen Asian Beach Games, right here in Phuket, Patong Beach. Signing off. See you guys tomorrow.